สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งเหมือนเดิมนะ อยู่กับทีมงานตัวเองเหมือนเดิมครับ ทีมงานป๋าเด่นเรานะ วันนี้น้องเขียวมะนาวมาแล้วครับ หลังจากฟิตเครื่องมาใหม่นะ เริ่มงานวันแรกแล้วครับ วันนี้ย้ายหน้างานมาใหม่ครับมาที่ใหม่นะ ลอกนาครับ ลอกบางๆนะวันนี้นะประมาณ30 เซนครับ ประมาณ 30-40 เซนนะ นี่ ฝุ่นอยู่นะวันนี้ใช้เจ้ามาร์คทีคันเดียวครับ ไปเท2ที่นะวันนี้นะ วิ่งสบายสบายครับวันนี้เก็บงาน งานยังมีอีกเยอะครับ ในโซนอำเภอเมืองนะ ขุดสะสมที่ติดต่อได้ครับ ทีมงานเราไม่เลือกงานนะ จัดให้หมดครับ งานหินงานปูนเจอมาหมดแล้วครับ ขอให้ราคาได้ครับ เราไม่เลือกนะ ว้าใส่เยอะนะ ดินค่อนข้างแข็งนะวันนี้นะ ไปแล้วครับ ไอ้น้องฟอร์ดนะ เมก้าครับ ผม HL นะ โอ้ นู่นนะเทด้านนู้นนะครับวันนี้กลางทุ่งนาเลยนะ นี่อยู่กับป๋าเจ๊ครับมาแล้วนะ พระเอกสุดหล่อเขียวมะนาวครับ เสียงเครื่องเงียบกว่าเดิมนะ ด้านนู้นยังจอดรอคิวครับ นี่ไปเทอีกฝั่งหนึ่งนะ มีเสียพงกับคุณปู่หน้ายาวครับเสียชานะ เทด้านนู้นครับ เขียวมะนาวครับ ลากได้ไม่ค่อยเต็มพุงกีนะเพราะลอกบางครับ ดินก็แข็งด้วยนะหน้าดินแข็งปักครับ วันนี้ไม่มีช็อตเด็ดแน่นอนครับ หน้าดินแข็งนะแถวนี้นะ มาแล้วครับ เนิบเนิบเข้ามาแล้วเสียพง โอ้ฝุ่นมาแล้วครับ ลมมาทางนี้หน่อย เดี๋ยวย้ายที่ก่อน เต็ม เดี๋ยวฟังเสียง เสียงนิ่มกว่าเดิมหรือเปล่าเนาะ โอ้ เทียบท่าแล้วนะคุณปูนะ ดูคุณปูก่อน แดดค่อนข้างร้อนหน่อยนะวันนี้อากาศครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นนะ น่าจะเอาให้จบวันนี้เลยมั้งครับงานนี้นะ ลอกก็ไม่ลึกมาก อยู่ราวๆ30 เซนครับ ขุดหน้าดินนะ เจ้าของนาว่าเอาให้เสมอครับ อยากได้พื้นนาเสมอนะเอาเต็มแล้วครับ ไปแล้วนะเสียพงนะ แบ่งรถกัน2 ทางนะวันนี้นะ ต่อมาด้วยคุณปู่ครับ จานเสือถึงหน้างานแล้วนะ บรรยากาศการทำงานนะครับ ทีมงานคุณภาพนะ เน้นคุณภาพครับ เอาจนเจ้าของที่พอใจนะ งั้นเราไม่ถอนกำลังนะ ไม่มีทิ้งงานนี้งานแน่นอนครับทีมงานปาเดนเรา โอ้ยฝุ่น เต็มแล้วครับ ใส่เยอะนะเสมอจงอางนะ บอกว่าทีมงานเราเน้นคุณภาพครับ ปริมาณไม่ต้องพูดถึงนะ จะยวนวางดินสวยเลย โอ้พี่รองนี่กระบะนี่กระบะยางก้าวเลยนะ ฝุ่นนะ ธรรมดาครับหน้าแรงนะฝนไม่ตกก็ฝุ่น เสียเป้ยปลาทิ้งมาแล้วนะ วิ่งมุมนี้ก็5 คันครับ แบ่งรถไปนู่นอีก2 คันนะ เอาละเริ่มอยู่ไม่นิ่งแล้วเสียเป้ยเริ่มอยู่ไม่นิ่งแล้ว นั่น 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 เกือบเต็มแล้วนะ อีกตักหนึ่งครับ นี่เรียบร้อย ยังไม่เต็มอีกนะ โอเคครับ นี่ เต็มแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับ สวัสดีครับโอ้สามชาน้อย ยาวๆยาวๆนี่ต้องอย่างนี้ครับเสม็ดดั้มซิ่งครับฝากติดตามช่องเสม็ดดั้มซิ่งด้วยนะ ทีมงานเราครับอาจารย์เสือนะ สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับสวัสดีครับ